เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวคนร้ายก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์มาแล้วหลายคัน ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ทำการรวบจับกุมตัวค่ะโจรขโมยรถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็คาดว่าก่อเหตุมาขโมยมาแล้วหลายคันค่ะ เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะพันตำรวจเอกยอดชายจำปาทองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนายายอามตำรวจสายตรวจตำรวจอาสาสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี ทำการตั้งจุดสกัดจับในพื้นที่ค่ะแล้วก็ส่งตำรวจสายตรวจตำรวจอาสาออกตรวจในพื้นที่ รวมถึงตำรวจอาสาของสภ.เมืองจันทบุรีนะคะได้พบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยที่ขับขี่สวนทางมาบนถนนสายตากสินมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจันทบุรีทางตำรวจอาสาก็เลยได้ขี่รถติดตามไปพร้อมทั้งโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อส่งตำรวจสายตรวจมาร่วมตรวจสอบ ก็พอขับขี่ตามมาจนถึงแยกไฟแดงเทคนิคตำบลตลาดอำเภอเมืองจันทบุรีทางตำรวจสายตรวจและตำรวจอาสาก็เลยลงจากรถเลยเข้าไปควบคุมตัวนะคะซึ่งเป็นการควบคุมตามหลักยุทธวิธีค่ะควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ ซึ่งจากการตรวจสอบชื่อของผู้ต้องหาคือนายอัศวินสมเกียรติสกุลหรือว่านายโอมอายุสามสิบเก้าปีเป็นบุคคลที่ผู้เสียหายเนี่ยเขายืนยันว่านายโอมเนี่ยเป็นผู้ลักทรัพย์รถจักรยานยนต์มาจากพื้นที่อำเภอนายายอามช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของวันที่เจ็ดมกราคมและทางตำรวจควบคุมตัวได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหากลับไปสอบสวนที่สภ.นายายอามนะคะเพื่อที่จะหาข้อมูลเชื่อมโยงเครือข่ายขโมยรถในพื้นที่จันทบุรีและระยอง โดยทั้งนี้ทางท่านพันตำรวจเอกยอดชายจำปาทองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีท่านกล่าวชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะคะที่เร่งทำงานติดตามตัวคนร้ายและขอบคุณตำรวจอาสาของสภ.เมืองจันทบุรีที่มีไหวพริบดีเป็นเลิศช่างสังเกตแล้วก็มีความกล้าหาญทำตามยุทธวิธีที่ตำรวจสอนมาเป็นอย่างดีเข้าจับคนร้ายได้อย่างรอบคอบและปลอดภัยพร้อมทั้งมอบเงินรางวัลนะคะจำนวนสองร้อยบาทค่ะเป็นสินน้ำใจเป็นขวัญเป็นกำลังใจในการทำความดีช่วยเหลือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะที่โชว์รูมของบริษัทเคเบิล ซีทีวีค่ะโชว์รูมอยู่ติดกับโรงเรียนตังเองนะคะฝั่งเดียวกับโรงเรียนตังเองท่านผู้ชมมาถึงจะเจอรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้ได้เลือกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เป็นรถสัญชาติไต้หวันค่ะมียอดขายอันดับหนึ่งเลยนะคะในประเทศพร้อมรับการสนับสนุนค่าออกรถคันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทจากรัฐบาลด้วยค่ะแล้วก็คาวาโล รุ่นเวสปารุ่นนี้รุ่นยอดฮิตเลยทีเดียวนะคะ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งวิ่งได้หลายสิบกิโลเมตร ประหยัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีส่วนลดราคาโปรโมชั่นที่น่าสนใจอีกด้วยสำหรับรุ่น Cavallo Vespa นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ยี่ห้อ เอ เจ อี วี Bike ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีหลายรุ่นให้ได้เลือกเลย แล้วแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันด้วย รวมถึงมีโปรโมชั่นนะคะ ทั้งส่วนลดของแถมมอบให้ด้วยนะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่โชว์รูมของ ซีทีวี ค่ะ ท่านใดสนใจสามารถทดลองขับขี่มา test drive ได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมของบริษัทเคเบิล ซีทีวี โชว์รูมอยู่ติดกับโรงเรียนตังเองค่ะ ฝั่งเดียวกับโรงเรียนเลยนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ